Home Check สเปคบ้านพรีเมียม เหมาะกับคน taste ดีแบบเรา ห้องนั่งเล่นกว้าง เชื่อมต่อ Open Plan จะได้มีพื้นที่เปิดโล่ง รองรับกิจกรรมได้หลากหลาย แถมยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ ให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย มีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ที่ปรับการใช้งานได้ตามต้องการ ใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือแต่งเป็นห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายก็ work ฟังก์ชันครัวไทยแบบ Full Option พิเศษกว่าด้วย นวัตกรรมครัวไทยทุกหลังที่ให้เราทำอาหารได้สบายมาก มีความเป็นสัดส่วน แถมยังแบ่งฟังก์ชันเป็นห้องซักรีดได้อีกเลิศเกินอ่ะคุณนะ ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ เพดานสูงถึง 3 เมตร ทำให้บรรยากาศโปร่ง โล่ง กว้างขวาง ช่วยให้เราพักผ่อนได้เต็มที่ในทุกๆวัน สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าลงตัว และมีห้องน้ำในตัว ใช้งานสะดวกสบายมาก เสริมด้วยชั้นลอย ออกแบบเป็นห้องพระ เวลาต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เราจะขึ้นไปสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือจะลองเปลี่ยนบรรยากาศ เอาหนังสือไปอ่านก็จิตใจสงบดีนะ ฟังก์ชันบ้านครบครัน ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว กับทาวน์โฮม ลาโมเน่ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร ตกแต่งสวย สไตล์อิตาลี รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมพื้นที่ส่วนกลาง และสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อม ทั้งคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ มาในดีไซน์อิตาลี เหมือนหลุดไปอยู่ต่างประเทศ มีสระว่ายน้ำ แบ่งสระเด็กสระผู้ใหญ่ พร้อมที่นั่ง sunbed ชิลๆ และเพลิดเพลินกับสวนส่วนกลาง แสนร่มรื่น ออกมาเดินเล่นรับลม ท่ามกลางต้นไม้สีเขียว สบายตา และยังให้ความอุ่นใจ ด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV เนี่ยแหละ checklist ทาวน์โฮมที่จริงใจ Golden Town บางนากม 5 หากสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้แล้วนะคะ หรือติดต่อ Contact Center 1520